ซ้อมเพลงใหม่ค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมคัมแบ็กแล้วค่ะ อุ๊ยหนูไปตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ แล้วก็จริงๆกลับมาหลายรอบมากแล้ว แต่ว่าใช่ค่ะก็ไปกลับบ่อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ต้องทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนซ้อมแล้วก็ทำเป็น step by step process ไป
การไปเตรียมตัวโปรเจกต์ใหม่ที่นู่นนะมัน หนักลำบากแค่ไหนลูก
ก็จริงๆ เหมือนตอนที่หนูเป็น trainee จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้พอเป็น ศิลปินแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าพอเป็นศิลปินแล้วก็เลยเหมือนมันเปลี่ยนไปบ้างค่ะ ด้วย process อะไรหนูก็ได้ออกความคิดเห็นเยอะมากขึ้น แล้วก็ได้คุยกับอากึ่งเนี่ยค่ะว่าเราอยากได้อะไร แล้วก็ได้แบบ อุ๊ยหนูไม่อยาก spoil อะ
นิดนึง
ก็เหมือนหนูได้ ใส่ความเป็นตัวเองเยอะมากๆค่ะ ค่ะ
การทำงานที่นู่นเป็นยังไงบ้างอลี
ก็สนุกมากๆค่ะเหมือนที่นู่นก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวของหนูเลยค่ะก็มีแบบพี่ๆทีมเกาหลีที่คอยดูแลหนูอยู่ค่ะ
อืม ล่าสุดที่ทำเอาทุกคนแบบ
แบบฮือฮากับการถ่ายรูปกับ Pink Sweat กับ
ฮือฮามาก
ค่ะ
BI แบบจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ ก็จริงๆหนูก็หวังว่าจะมีเหมือนกันค่ะอยากทำงานกับพี่ๆเขาเพราะว่าเหมือนพี่ Pink Sweat กับพี่ BI น่ารักมากๆค่ะแล้วก็เหมือนทำให้หนูรู้สึกแบบ comfortable มากๆเลยก็อยากทำงานกับพี่เขาเหมือนกัน
อันนั้นไปเจอกันอะยังไง
คือเหมือนกับว่าหนูเคย interact กับ พี่ Pink Sweat แล้วเพราะว่าหนูเคยร้องเพลงเขาบ่อยมากๆเลยค่ะแล้วเหมือนกับว่าพี่เขาก็เคยทำงานกับพี่
อ่า
BI เหมือนกันค่ะก็เลยเหมือนเราแบบวนมาเจอกัน
ได้คุยอะไรยังไงกันบ้าง
จริงๆวันนั้นไม่ได้คุยเรื่องเยอะ
ชวนเต้น TikTok
เลยค่ะ เราแค่แบบคุยเล่นกันแล้วก็เล่าว่าแบบเอออยู่ที่นี่เป็นบ้างแล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยเลยค่ะเล่าเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้ย
ใช่ค่ะ
เออไม่คือเรื่องงานก็คือไม่ได้คุยเลย
ไม่ค่อยเท่าไรค่ะแต่ว่าเหมือนก็ทำความรู้จักแล้วก็แบบได้เจอพี่ๆเขาก็น่ารักมากๆเลย
<laughs> เออ ได้ขอคำปรึกษาเขาไหม่ล่ะเจอเทพๆทั้งนั้น
อ๋อหนูจริงๆ ค่ะหนูก็ถามว่าแบบเขียนพี่ๆเขาทำเพลงยังไงเขียนเพลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูก็อยากเขียนเพลงด้วย
มันก็เหมือนแบบพอเห็นรูปแฟนๆก็อยากเห็นการร่วมงานกันของเรา
อ๋อ
ค่ะหนูก็อยากมากๆเลยค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
แฟน แฟนๆคาดหวังได้เยอะแค่ไหนคะ
หนูไม่รู้เหมือนกันหนูเองก็คาดหวังเหมือนกันค่ะหนูก็คาดหวังเหมือนกันคืออยากให้มีโปรเจกต์นี้มากๆค่ะ
เออ
จริงๆเราติดตามเพลงของพี่เขาบ่อย
ใช่ค่ะหนูติดตามแบบพี่ๆทั้งสองคนอยู่แล้วใช่ค่ะตอนเหมือนของพี่ Pink Sweat หนูก็ cover แบบ Honesty แล้วก็ At My Worst ไปแล้วค่ะแล้วก็พี่ BI หนูก็ติดตามผลงานเขามานานมากๆแล้วก็เคยไปดูคอนเสิร์ตเขาด้วยแล้วแบบพอเราได้เจอเขาตัวจริงเราก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนเป็น inspiration หนึ่งของเราด้วยค่ะ
แล้วอย่างเพลงของเรานี่จะได้แบบว่าเห็นกันเมื่อไหร่ยังไงจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวหนูจะกลับไปอีกไม่กี่วันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปอีกรอบค่ะก็จะไปถ่าย
MV
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่กล้าพูดเลยหนูพูดหนูโดนทุบอะพี่
ไม่กล้าพูด <laughs>
<laughs> ค่ะก็จะไปถ่าย you know what
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวก็จะออกเร็วๆนี้แหละค่ะ
จะแตกต่างจากสองเพลงที่เราเคยออกมาก่อนหน้านี้ยังไงมีสไตล์หรือแบบ
หนูว่าสไตล์ก็ ค่อนข้างเปลี่ยนไปค่ะรู้สึกว่าหนูก็โตขึ้นด้วยจากแบบ ตัวเองแล้วก็จากผลงานที่แบบเหมือนหนูก็อยู่ในวงการแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะก็อยากจะถ่ายทอดออกมาในเพลงตัวเอง
จะเป็นออกแนวไหนคะเปรี้ยวแซ่บหวานหรืออะไรคะ
แบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนมะม่วง
โอ้
จุ่มมะนาว
อ๋อ
โอ้
<laughs>
เออก็จะสไตล์นั้นกลมกล่อม
ใช่ค่ะกลมกล่อมค่ะ
กลมกล่อม
มีกำหนดหรือยังคะว่าจะแบบ release เมื่อไหร่
อุ๊ย ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ่ะอย่างตัวเพลงนี้จะทำแบบมีใครมาร่วมทำให้ยังไงเป็นยังไง
อ๋อ อันนี้รอติดตามค่ะ แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่หวังว่าทุกคนเห็นแล้วจะแบบว้าว เพราะว่าหนูเองก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดมากๆค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากทำให้ผลงานแบบรอบนี้ดีมากๆ ไม่ได้คัมแบ็กมานาน ก็รู้ว่าพี่ๆ Only แบบรออยู่ หนูก็รอด้วย ก็เลยหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
เบอร์ไหนคะ
อุ๊ยอยากอยู่
เต้นทุกคำ
หนูก็แบบ ตอนเห็นท่าก็
เออขนาดนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไปนานคิดถึงบ้านไหมล่ะลูก
หนูคิดถึงบ้านค่ะเพราะหนูแต่หนูก็ได้กลับมาไทยเยี่ยมเพื่อนๆครอบครัวพี่น้องๆทั้งหลายหนูก็ได้กลับมาเจอบ้างค่ะ ก็ไม่ ห่างหายใช่ไหมคะ
หาย หาย
ไม่ได้ห่างหายไปนานขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าก็คิดถึงบ้านอยากกิน ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
อยู่นู่นมันหากินยาก
หากินยากเหรอลูก
เหมือนมันไม่มีไก่ย่างแบบไก่ย่างไทยอะค่ะพี่ใช่ค่ะแบบมันจะมีไก่ทอดไก่อะไรอย่างงี้แต่ว่ามันไก่ย่างแบบ
ที่หนูชอบอะเหรอ เออ เออ
มันยังไม่มีค่ะ
เออ
หนูก็เลยกลับมาที่นี่มากินไก่ย่างค่ะ ไม่ได้จุดประสงค์ไม่ได้กลับมากินไก่ย่างอย่างเดียวแต่ว่าเฮ้ยหนูดูเป็นคนไม่โฟกัส
เออ
ค่ะ
อ่ะฝาก
ฝากถึงงานหน่อย
ถึงงาน
ได้เลยค่ะ ก็ฝาก comeback ของหนูด้วยนะคะ พี่ๆทุกคนก็หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะคะ ก็รอบนี้หนูก็แบบทำงานหนักอย่างเช่นเคยค่ะ ก็หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็ฝากดูฝากติดตามตอนออกด้วยนะคะ หนูเชื่อว่าถ้าออกเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอน ฝากด้วยค่ะ คิดถึงนะคะ
ยืน insert สวยๆลูก